ខ្ញុំសើបានបាយទៅណោទូបាបានទៅយើង
ហើយ
អេត
ចៃ
លោកវិទ្យា
ដេញនេះទៅខោ អភិវាទនា สี
สีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลัง
สาธุ ตังนันตังตังนันตังตังนันตังสาธุ ตังนันตังตังนันตังตังนันตังสาธุตังนันตัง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 นันตังตังตังสาธุ ตัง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 สาธุ ตังนันตัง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 สาธุตังนันตังตังนันตังตังนันตัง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 สาธุตังนันตัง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 สาธุตังนันตัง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 สาธุตัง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 สาธุตังนันตัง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 สาธุ ตังนันตัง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 สาธุ ตัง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 สาธุ คลิปใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง เกือบไม่ทันพระ ฝนเมื่อคืนอ่าเมื่อคืน เกี่ยวข้าวเสร็จมืดพี่น้อง เอาข้าวมาเทลงเสร็จปุ๊บโอ้พายุฝนมากระหน่ำ ตกเหมือนน้ำเทลงมาจากฟ้าจ้ากอย่างแรงเลยนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ นาแปลง เท่าแก่พอ พอเกลี่ย <coughs> เทลงข้างถนนเสร็จ <laughs> ดู ลองรอยที่ตกเมื่อคืนนี้พี่น้องตกหนักมากนะฮะ หลังคาบ้านดังโป้ง กว่าจะหยุด บอกโอ้ดีที่เอา ข้าวมาจากนา ถ้าอยู่ที่ท้องนาก็จมอีกหลายวันเลยนะฮะกว่าจะไปเกี่ยวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ